ถัง แหมใจมันได้จริงอารมณ์แบบแค้นมาก เอาสวัสดีครับคุณสวัสดีคุณดีแก๊งโอด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีที่ไหน
สวัสดีครับพอดีผมนี่รายการสดนะโหนราวกับแบงค์นะฮะตอนนี้นะฮะ
โหนพ่อมึงดีอะไรวะ
โหนราวกับแบงค์ครับไม่ใช่ชื่อรายการโหนพ่อมึงดิไม่ใช่ฮะโหนราวกับแบงค์
มึงโทรมากูตื่นเลยเชี่ยเอ้ย
นะฮะ ไม่คือต้องบอกว่ามันมีประเด็นร้อนแรงซึ่งมันเป็นลูกชายของคุณดีแก๊งโอที่เขาพูดกันมาคุณเข้าใจไหมผมต้องโทรหาคุณจริง
อืม
ๆโอเคได้ข่าวว่ามันเกิดประเด็นเกี่ยวกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณนี่คือคุณรู้เรื่องไหมฮะ
หัวแก้วหัวแหวนพ่อมึงสิ
ใช่ลูกชายเพียงคนเดียวของคุณหมึกแน่คุณรู้เรื่องไหมฮะอันนี้
อืมรู้แล้ว
แล้วคืออันนี้คือคุณจะบอกกับลูกคุณยังไงฮะ
กูจะนอน
คุณจะบอกลูกคุณว่าคุณจะนอน
ไม่กูจะนอน กูจะนอนใช่กูจะนอน
แล้วคุณจะบอกกับลูกคุณว่าคุณจะนอนแค่นี้แหละฮะ
กู ใช่กูมันง่วงยามึงจะโทรมาทำไมวะ
คุณจะบอกลูกคุณว่ามันง่วงยา
อืม
นี่คือยังไงฮะคุณดีแก๊งโออันนี้คือมันเป็นประเด็นที่คุณต้องตอบนะอันนี้ ยังไงฮะเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับกู มีเกี่ยวกับกูไหมล่ะ
มีสิครับเพราะเขาคือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณดีแก๊งโอ
ไม่มีหัวแก้วหัวแหวนมีแต่หัวคุยเอาไหม
<laughs> โอเคคือคุณจะบอกว่ามันเป็นไม่ใช่หัวแก้วหัวแหวนแต่เป็นหัวตุ๊ดๆไป
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกบอกขอกอดได้ไหมกอดพ่อเป็นการสั่งลาสุดท้ายได้ไหม
ทำไมมันจะตายแล้ว
ไม่ได้ตายแต่แบบอยากจะกอดพ่อแบบว่าเฮ้ยแบบขอเป็นกำลังใจได้ไหม
ไม่ใช่ลูกกู
อย่าไปเสกดิเขาคือลูกคุณคุณดีแก๊งโอ
กูปฏิเสธมาตลอด
แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาคือลูกคุณและคุณก็บอกว่าคุณคือพ่อเขา
กูไม่เคยบอก
และเขาบอก
ก็เว้ยแต่กูไม่ได้บอก
งั้นขอก่อนจะไปคุณพูดแค่ว่าดำแน่เดี๋ยวเราพูดดิ
ดำแน่คุยอะไรวะดำแน่คือเฮียอะไรวะ
เฮ้ยพูดคุณพูดดิดำแน่อ่ะลองพูดดิ
ดำแน่
นี่เสียงอ่ะนี่ดำแน่อย่างนี้
ดำแน่
ปรบมือให้คุณดำด้วยครับผมคุณดีแก๊งโอด้วยครับขอบคุณมากครับที่โฟนอินเข้ามาวันนี้ขอบคุณจริงครับคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อืม ครับผมอืม
ครับผม นะฮะเรียบร้อยนะครับกับคุณดีแก๊งโอนะฮะ ทั้งหมดวันนี้เท่านี้แล้วกันสำหรับโหนราวกับแบงค์นะครับผมวันนี้นะครับเรื่องราวประเด็นดราม่าหลังจากนี้อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมรับชมโดยใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลผมพูดไปหมดแล้วนะครับที่เหลือก็รับชมใช้วิจารณญาณของตัวส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ นะหลังจากนี้ผมก็อย่างที่บอกต่างคนต่างอยู่ครับผมขอต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมาขอโทษหรืออะไรกันแล้วนะครับนะต่างคนต่างอยู่กันไปเลยนะครับไม่ต้องมายุ่งอะไรกับผมแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยคุณผู้ชมนะครับอย่างที่บอกรับชมอย่างมีวิจารณญาณวันนี้โหนราวกับแบงค์นะครับก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุย story เข้าเมืองกันแล้วนะครับวันนี้ใครที่ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านจากฝั่งไหนก็ตามชุมชนไหนก็ตามนะที่ตามมา เพื่อรับฟังเรื่องนี้แม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับคุณเลยแต่คุณก็อยากฟังนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าประเทศไทยมาพร้อมกับไทยมุงอยู่แล้วผมเข้าใจดีนะครับฉะนั้นก็ฟังได้แล้วก็อยู่ที่วิจารณญาณของบุคคลแล้วกันนะครับ นะครับวันนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้จริงเท่านี้จริงนะครับเราจะไม่คุยกันต่อแล้วนะครับไปคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยเสื้อเหี้ยนี่ก็ร้อนชิบหายกูใส่จนเต่ากูเปียกหมดแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย หวังว่าจะไม่มี EP ต่อไปนะ ไอ้เหี้ยทำทีไรกูตัวเปียกทุกทีเต่ากูเปียกหมดแล้วเนี่ยมึงดูสิเนี่ย ไอ้เหี้ยชุ่มไปหมดแล้วเนี่ยร้อนชิบหาย <laughs> ไอ้บุ๊กขึ้นมาก่อนไปเอา ไอ้บุ๊กยังไงพี่ร้านก๋วยเตี๋ยวยังไงร้านก๋วยเตี๋ยวยังไง ฮัลโหลพี่บุ๊กอยู่ไหมครับพี่บุ๊กอยู่ไหมพี่ บุ๊กอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลพี่บุ๊ก เนี่ยพอตั้งใจพิมพ์ก็พิมพ์ไม่อ่านเลย
กู โหล
อะไรไหนจะฝากอะไรจะฝากอะไร แล้วสักหน่อยพี่เอาให้ประโยคนึงประโยคนึงอ่ะประโยคนึง
รู้ได้ไงว่าเสือกอยู่วะ
โอ้โหแหมพิมพ์ขนาดนี้เอาเร็วให้ประโยคนึงอ่ะเอาฝากสักหน่อยเอานิดนึงพี่
ไม่น่าเชื่อถือเลยอะเดี๋ยวมันก็เอากูออกอีกอะ
ไม่พี่จะไปผมมองผมคนขี้แกล้งขนาดนั้นไม่เอาฝากไงร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ไหนชื่ออะไรยังไงพี่ว่าไป
อย่าลืมนะครับรับก๋วยเตี๋ยวเรือทองทา
โอเคพอแล้วครับขอบคุณคุณบุ๊กด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณบุ๊กจริงนะครับขอบคุณครับผม นะขอบคุณคุณบุ๊กด้วยครับโอ้น่ารักจริงนะครับมาฝากร้านเหมือนเดิมอีกแล้วขอบคุณคุณบุ๊กด้วยนะครับน่ารักจริงๆนะครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับคุณบุ๊ก อ่ะสุฝากไว้ด้วยพี่จะฝากไว้เนี่ยมีเมนูอะไรไหมเนี่ยมีเมนูไหมเมนูเด็ดของร้าน มีไหม มีไหมมีเมนูเด็ดไหม
ห่วย
<laughs> เราเปลี่ยนชุดก่อนเหี้ยรั่วเลยกู